เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่หนึ่งร้อยแปด บุตรสาวของคหบดีหลิวเป็นใครกัน กล้าสั่งให้พวกเขามอบตัวท่านหญิงน้อยออกไป เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้หรือไร อาหนานยังนับว่ามีเหตุผล ก่อนจะเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น นางไม่โมโหส่งเดช แม่นางท่านนี้จะให้ขอโทษและชดใช้ ก็ต้องให้พวกเรารู้เสียก่อนว่าเกิดเรื่องใดขึ้น มู่หยวน เจ้าเล่ามาสิว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น หากเป็นความผิดของเรา การขอโทษก็สมควรแล้ว อาหนานยิ้มน้อยๆ พูดอย่างใจกว้างเยือกเย็น ได้ยินดังนั้น คุณหนูสกุลหลิว ไม่เพียงไม่ห้ามปราม กลับเชิดหน้าจนจมูกแทบชี้ขึ้นฟ้า ท่าทางเหมือนบอกให้เจ้าเล่าออกมาเลย มู่หยวนรับคำอย่างนอบน้อม ก่อนจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่แท้ตอนซาลาเปาน้อยชูชูกับเจิ้นจูงมือกันไปดูโคมไฟ เนื่องจากคนเยอะเกินไป จึงไม่ระวังชนถูกคุณหนูสกุลหลิวผู้นี้ เรื่องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย เด็กๆก็เรี่ยวแรงล้นเหลือ ชอบวิ่งเล่นไปทั่ว แค่ขอโทษก็น่าจะเพียงพอแล้ว คิดไม่ถึงว่าคุณหนูสกุลหลิวผู้นั้นจะโมโหเดือดดาล เพราะโคมไฟที่หล่นเสียหาย ไม่เพียงตวาดด่าเด็กเสียงดัง ยังร้องสั่งให้บ่าวของตนเข้ามาสั่งสอนพวกเขาซาลาเปาน้อยชูชูโตมาจนป่านนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกตะคอกใส่และสั่งสอนอย่างดุร้าย จึงมีท่าทางหวาดกลัว ดังนั้นเจินที่ถูกซาลาเปาน้อยเลี้ยง จนแทบกลายเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์จึงทนดูไม่ได้ ขณะที่คุณหนูผู้นั้นด่าว่าไม่หยุด เจินกระโจนเข้าไปกัดนาง แน่นอน เนื่องจากแม่นางผู้นั้นมีบ่าวของตนปกป้องอยู่ จึงไม่ได้ถูกกัดจนบาดเจ็บสาหัส แค่ทิ้งรอยฟันสองแถวไว้บริเวณผิวเท่านั้น ทายาลดบวมสักหน่อยก็หายแล้ว เจินเสียอีกที่ถูกพวกเขาเตะทีนึง ทว่าคุณหนูผู้นั้นเป็นคนหยิ่งยโสเอาแต่ใจ ในเมืองเถาซีไม่มีใครกล้าทำร้ายนาง และเสียมารยาทกับนางเช่นนี้ ย่อมโกรธจัดเป็นธรรมดา ร้องโวยวาย สั่งให้บ่าวของตนเข้ามาจับตัวพวกเด็กๆกลับไปลงโทษที่คฤหาสน์ ทว่าองครักษ์ของจวนสู้อ๋องที่พามาด้วย หาใช่คนถือศีลกินเจ ไหนเลยจะปล่อยให้พวกเขาเข้าใกล้เจ้านาย บ่าวที่เข้ามาถูกองครักษ์ต่อยกระเด็นออกไปหมด ไม่รู้คุณหนูสกุลหลิวผู้นี้สมองเสื่อมไปแล้วหรือไม่ บ่าวของตัวเองถูกสั่งสอนขนาดนี้แล้ว ยังไม่ใคร่ครวญดูอีกว่าอีกฝ่ายใช่บุคคลที่ตนจะล่วงเกินได้หรือไม่ เห็นพวกเขาจะจากไป นางจึงพาบ่าวติดตามมาด้วย ดังนั้นเหตุการณ์จึงเป็นเช่นนี้ อาหนานฟังมู่หยวนเล่าเหตุการณ์ พลางมองคนเหล่านั้น คุณหนูผู้นั้นกับสาวใช้สองคน ล้วนมีท่าทางหยิ่งยโส ทำท่าเหมือนกำลังบอกว่า พวกเจ้าต้องขอโทษพวกเรา ที่พวกเรายอมให้พวกเจ้าขอโทษ นับว่าให้เกียรติพวกเจ้าแล้ว เห็นแล้วช่างทำให้คนรู้สึกไม่สบอารมณ์โดยแท้ หูหยิน เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ขอรับ บ่าวขอโทษพวกเขาแล้ว แต่คุณหนูท่านนี้ไม่ยอมเลิกรา เดิมทีพวกเราไม่อยากสนใจพวกเขา แต่พวกเขาดึงดันจะตามมา ยังบอกอีกว่า ยังบอกอีกว่า มู่หยวนพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงจนใจ ดวงตากลับฉายแววเยียบเย็น เขาติดตามรับใช้ข้างกายสู้อ๋องมาตั้งแต่เด็ก แม้แต่ขุนนางใหญ่พบเขายังต้องเกรงใจและมีมารยาท เคยถูกเด็กที่ไหนฉีกหน้าและข่มขู่แบบนี้บ้าง เด็กสาวที่นิสัยเอาแต่ใจไร้เหตุผล ไม่มองสถานการณ์ตามความเป็นจริงเช่นนี้ มู่หยวนรังเกียจเป็นที่สุด ยังมีอะไรอีก เสียงระดับกลางของบุรุษที่ทุ้มหนักดังขึ้นช้าๆ ได้ยินเสียงนี้ อาหนานกับมู่หยวนก็รู้ว่าท่านอ๋องเริ่มหมดความอดทนแล้ว หากแม่นางผู้นี้ยังตื้อต่อไป ท่านอ๋องจะบันดาลโทสะแล้ว ถึงเวลาไม่ใช่แค่คำว่าเคราะห์ร้ายเท่านั้น ที่จะอธิบายได้ ได้ยินเสียงของเขา คุณหนูสกุลหลิว จึงสังเกตเห็นฉู่ป้าหนิงที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ ก่อนหน้านี้นางวางท่าว่าบิดาข้าใหญ่ ใครก็อย่าได้กำแหงกับข้าทั้งนั้น คางเชิดสูง สายตาไม่เหลือบแลมาทางนี้แม้แต่น้อย ย่อมมองไม่เห็นฉู่ป้าหนิงที่นั่งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เมื่อได้ยินเสียง คุณหนูผู้นี้จึงหันไปมองด้วยความสงสัย มองแค่ปราดเดียวเท่านั้น พวงแก้มก็แดงเรื่อ รีบดึงสายตากลับมาทันที บุรุษผู้นั้นสวมชุดผ้าแพรสีน้ำเงินเข้ม ไม่มีลวดลายหรูหราซับซ้อนอะไร เพียงแต่ชายเสื้อกับแขนเสื้อปักลายเรียบง่ายสีเงิน ในความเรียบง่าย สะท้อนความสูงส่งสุขุมออกมา รูปโฉมของเขาหล่อเหลาโดดเด่นอย่างไม่ต้องสงสัย ทั่วร่างแผ่กลิ่นอายสูงศักดิ์บริสุทธิ์ แค่นั่งอยู่ตรงนั้น ก็ทำให้หัวใจผู้คนสั่นสะท้าน ยากจะละสายตาได้ คุณหนูหลิวหัวใจเต้นรัว เขินอายอย่างยิ่ง บุรุษที่โดดเด่นเช่นนี้ ยากจะพบเห็นได้ในเมืองเล็กจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงรูปโฉม แค่ลักษณะท่าที ก็ชวนให้คนเลื่อมใสอย่างยิ่งแล้ว แม้แต่ญาติผู้พี่ของนาง ที่ได้ชื่อว่าเป็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งของเมือง ยังเทียบไม่ติด พริบตาเดียว ไม่เพียงคุณหนูสกุลหลิว ที่หัวใจเต้นรัว แม้แต่สองสาวใช้ ที่สังเกตเห็นฉู่ป้าหนิง ยังก้มหน้าอย่างเก้อเขิน ไม่อยากให้บุรุษผู้นี้ เห็นท่าทางหยิ่งยโสอวดดีของตน แบบนั้นจะทำให้พวกนางรู้สึกต่ำต้อย เหมือนตัวเองทำลายภาพลักษณ์ของตัวเอง เพียงแต่สิ่งที่ทำให้พวกนางรู้สึกเสียดายคือ รูปโฉมของฮูหยินผู้นั้นอยู่ในระดับกลาง นอกจากรอยยิ้มที่มองแล้วรู้สึกสบายตา ก็ไม่มีสิ่งใดที่คู่ควรกับบุรุษผู้นี้เลยจริงๆ ยังบอกอีกว่ามู่หยวนกำลังจะพูดต่อ จู่ๆคุณหนูผู้นั้นก็พูดแทรกขึ้น เฮ้อ ข้าพูดออกมาหมดแล้ว หากพวกเจ้าไม่ยอมขอโทษและชดใช้ให้ข้า ข้าจะให้ท่านพ่อของข้าจับพวกเจ้าไปขังซะ พอเอ่ยถึงเรื่องนี้ ในที่สุดคุณหนูผู้นั้นก็โมโห ดึงสติกลับคืนมาจากความงามตรงหน้า และเอ่ยด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด พวกเจ้ารู้หรือไม่ นั่นเป็นโคมไฟที่ญาติผู้พี่ทำขึ้นเองกับมือ และมอบให้ข้า ถูกเด็กคนหนึ่งชนเสียหายไม่พอ ยังกล้ากัดข้าอีก ทอดตามองไปทั่วเมืองเถาซี่ คนที่กล้าทำอย่างนี้กับข้า ไม่มีจุดจบที่ดีแน่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าท่านพ่อของข้าคือใคร ท่านพ่อของข้าคือคหบดีหลิวของเมืองเถาซี่ ท่านลุงรองของข้าเป็นขุนนางอยู่ในเมืองหลวง ญาติผู้พี่ของข้าเป็นพระสนมที่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ พวกเจ้าล่วงเกินข้าเช่นนี้ต้องตายแน่ ทว่าข้าไม่ใช่คนที่ไร้เหตุผลถึงเพียงนั้น ขอเพียงพวกเจ้าขอโทษและชดใช้ให้ข้า ถือโอกาสนี้มอบตัวเด็กที่กัดข้าออกมาด้วย จากนั้นให้เด็กที่ชนโคมไฟข้าเสียหาย คุกเข่าขอโทษ บังอาจ เด็กๆ ตบปาก ฉู่ป้าหนิงตวาดด้วยสีหน้าเยียบเย็น องครักษ์นายหนึ่งก้าวเข้ามา ก่อนที่บ่าวสกุลหลิวจะไหวตัว เขาก็สะบัดฝ่ามือ ลงบนใบหน้างดงามของคุณหนูสกุลหลิวหลายทีแล้ว ดวงหน้างดงามบวมขึ้นมาในพริบตา และเป็นสีแดงก่ำ ดูเหมือนทาชาติอย่างไรอย่างนั้น แต่นั่นเป็นสีแดงตามธรรมชาติ คุณหนู สาวใช้กับบ่าวชายที่คุณหนูผู้นั้นพามาร้องเสียงหลงกำลังจะปราดเข้ามา ครั้นเห็นดาบที่เหน็บอยู่ที่เอวขององครักษ์จากจวนสู้อ๋อง และความดุดันเคร่งขรึมที่แผ่ออกมาในชั่วพริบตา ก็ทำให้คนไม่กล้าวู่วาม ตอนนี้พวกเขามือเปล่า ไม่เหมือนคนเหล่านั้นที่พกดาบและกระบี่ ขณะเดียวกัน สถานการณ์นี้ทำให้พวกเขารู้สึกอกสั่นขวัญผวา ในที่สุดก็รู้ว่าคุณหนูของตนล่วงเกินคนที่ไม่สมควรล่วงเกินเข้าเสียแล้ว ไม่รู้สามีภรรยาคู่นี้เป็นบุคคลยิ่งใหญ่มาจากไหน ถึงได้มีผู้คุ้มกันที่ร้ายกาจดุดันเช่นนี้ เห็นฉู่ป้าหนิงออกปากสั่งสอนคนซาลาเปาน้อยเบิกตาโต แม้แต่เจินก็หยุดดิ้นรน เด็กสองคนจ้องคุณหนูสกุลหลิวผู้นั้นพร้อมกัน พวกเขายังจดจำท่าทางดุร้ายของนางก่อนหน้านี้ได้ คุณหนูผู้นั้นเอามือกุมหน้า ชั่วขณะหนึ่งที่รู้สึกไม่อยากเชื่อ มองใบหน้าเยียบเย็นเฉยชาของฉู่ป้าหนิงอย่างตะลึงงัน ไม่เชื่อว่าจะมีคนตัดใจทำร้ายนางได้ และกล้าทำร้ายนางเช่นนี้ ครั้นรู้สึกถึงความเจ็บปวดแสบร้อนบนใบหน้า สีหน้าที่มองฉู่ป้าหนิง พลันเปลี่ยนเป็นดุร้าย ดวงตาคู่งามจ้องเขาเขม็ง ฉู่ป้าหนิงมีสีหน้าเรียบเฉย ไม่เห็นนางอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย แค่นเสียงเอ่ยว่า ฮะ จะให้ลูกสาวข้าคุกเข่าขอโทษเจ้า เกรงว่าเจ้าจะรับไม่ไหว ไสหัวไปซะ คุณหนูหลิวยังคงไม่อยากเชื่อ องครักษ์หลายนายก้าวเข้ามา ท่าทางไม่มีความทนุถนอมสตรีแม้แต่น้อย ขณะไล่พวกเขาทั้งหมดออกไปจากหอสุรา อาหนานอ้าปากค้าง ขณะกำลังจะพูดอะไร ก็ได้ยินท่านอ๋องพูดกับบุตรสาวว่า ชูชู เจ้าต้องจำไว้ว่า เจ้าเป็นบุตรสาวของข้า หาใช่บุคคลที่ชาวบ้านชั้นต่ำเหล่านี้จะรังแกได้ วันหน้าหากใครไม่เคารพเจ้า ไม่ว่าถูกหรือผิด ลงมือกับพวกเขาและจับโยนออกไปซะ ซาลาเปาน้อยตกใจกับเหตุการณ์เมื่อครู่นี้อยู่บ้าง ได้ยินเสียงของบิดา นางก็ผงกศีรษะอย่างขลาดกลัว ก่อนจะเหลือบมองมารดา ด้วยความไม่สบายใจ ครั้นเห็นมารดาพยักหน้าให้นาง จึงพิงซบอกบิดาอย่างวางใจตามเดิม ได้ยินคำพูดของฉู่ป้าหนิงแล้ว อาหนานไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีจริงๆ แต่เรื่องนี้ทำให้อาหนานได้เห็นถึงความรักความเอาใจใส่ที่ฉู่ป้าหนิงมีต่อบุตรสาวอีกครั้ง เขาจะไม่ยอมให้คนอื่นไม่เคารพซาลาเปาน้อยเด็ดขาด ส่วนคุณหนูสกุลหลิวผู้นั้นก็ใจกล้าบ้าบิ่นเกินไปจริงๆ ดวงตาไร้แววยังพอว่า จิตใจยังคับแคบอีก แค่เด็กเล่นสนุกจนชนโคมไฟเสียหายเท่านั้น ถึงกับจะให้เด็กสองขวบไปคุกเข่าขอโทษ ฮึ เห็นว่าลูกสาวนางรังแกง่ายถึงเพียงนั้นหรือ ตบหน้าคุณหนูสกุลหลิวแค่ไม่กี่ที ก็นับว่าปราณีแล้ว เมื่อคิดเช่นนี้ อาหนานยิ่งรู้สึกว่าการกระทำของฉู่ป้าหนิงสะใจนางจริงๆ ไม่รู้สึกเห็นใจคุณหนูหลิวผู้นั้นแม้แต่น้อย รอจนพวกเขาจ่ายเงินจากไป เฒ่าแก่หอสุราก็เข้ามาพูดกับพวกเขาด้วยความเป็นห่วง นายท่านและหูหยินสองท่านนี้ เมื่อครู่พวกท่านล่วงเกินบุคคลที่ไม่ควรล่วงเกินเข้าให้แล้ว คุณหนูคนเมื่อครู่นี้เป็นบุตรสาวของข้าหบดีหลิว ได้ยินว่าพี่ชายคนหนึ่งของข้าหบดีหลิวเป็นขุนนางอยู่ในเมืองหลวง สกุลหลิวยังมีลูกหลาน เป็นถึงพระสนมในวังด้วย มีผู้อยู่เบื้องหลังแข็งแกร่งมาก ทำให้ข้าหบดีหลิวผู้นี้วางตัวเป็นอันธพาลในเมืองเถาสีของเรา ที่นี่ไม่มีใครกล้าล่วงเกินสกุลหลิว คหบดีหลิวผู้นั้นรักใคร่ตามใจคุณหนูหลิวอย่างยิ่ง หากคหบดีหลิวโกรธขึ้นมา ขอบคุณเฒ่าแก่มาก หากคหบดีหลิวมีความกล้าเช่นนั้นก็มาเถอะ หรูช่วยเดินเข้าไปจ่ายเงิน ยิ้มเอ่ยขัดคำพูดของเฒ่าแก่หอสุรา เฒ่าแก่หอสุรา เห็นคนกลุ่มนี้มีสีหน้าปกติ ท่าทางไม่ได้ใส่ใจคหบดีคนหนึ่งเลยแม้แต่น้อย จึงบังเกิดความตกใจระคนสงสัย รู้ว่าความเป็นมาของพวกเขาต้องไม่ธรรมดาแน่ จึงไม่ได้พูดอะไรอีก สิ่งที่หรูช่วยพูดเป็นความจริง สู้อ๋องจะกลัวผู้มีอำนาจในท้องถิ่นคนหนึ่งได้อย่างไร ช่างน่าขันเหลือเกิน หรูช่วยอยากให้คหบดีผู้นั้น ดวงตาไร้แวว มาหาพวกเขาถึงบ้าน เพื่อระบายโทสะให้บุตรสาวด้วยซ้ำไป ถึงเวลานั้นดูสิว่าท่านอ๋องของพวกเขาจะจัดการคหบดีหลิวที่ไม่รู้จักอบรมสั่งสอนบุตรสาวคนนี้อย่างไร ถือโอกาสเล่นงานพวกคนรวยที่ไร้คุณธรรมชอบใช้อำนาจรังแกผู้อื่นไปด้วย กลับถึงบ้านพัก ยามราตรีก็แผ่คลุมลงมา เนื่องจากตอนอยู่บนถนนกินขนมเยอะเกินไป อาหนานจึงยังอิ่มอยู่ มื้อค่ำนางได้แต่ฝืนใจกินลงไปเล็กน้อย เพราะถูกชูป้าหนิงจับจ้อง หลังจากนั้นสั่งให้คนไปเตรียมของสำหรับไหว้พระจันทร์ ตอนที่ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่กลางท้องฟ้า บ่าวไพร่ก็จัดเตรียมของไหว้พระจันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของไหว้พระจันทร์มีเยอะและพิถีพิถันมาก นอกจากธูปเทียนกับของไหว้ทั่วไปแล้ว ขนมไหว้พระจันทร์ สุราดอกกุ้ย และผลไม้รวมหนึ่งจาน ล้วนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ขนมไหว้พระจันทร์รสชาติต่างๆ วางอยู่ในถาดเดียวกัน โดยเรียงเป็นวงกลม สื่อความหมายถึงความกลมเกลียวปรองดอง ผลไม้ส่วนหนึ่งถูกจัดวางเป็นรูปดอกบัว ยังมีกระดาษจันทราที่วาดรูปพระจันทร์วางประดับไว้ด้วย ในเทศกาลจงชิว ทุกบ้านจะเลือกทิศทางที่พระจันทร์ปรากฏขึ้นมาตั้งโต๊ะบูชา จากนั้นเริ่มพิธีไหว้พระจันทร์และเผากระดาษจันทรา รอจนเสร็จสิ้นแล้วก็ยกของไหว้ไปแบ่งให้สมาชิกในครอบครัว กินแล้วย่อมได้รับการคุ้มครองให้ครอบครัวกลมเกลียวปรองดองตลอดทั้งปีแม้อาหนานไม่ได้กลับไปฉลองเทศกาลนี้ที่เมืองหลวง แต่นางก็เตรียมข้าวของสำหรับเทศกาลจงชิวอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อธิษฐานขอพรให้ครอบครัวที่อยู่ในเมืองหลวง หวังว่าฮ่องเต้กับไทเฮาที่กำลังยุ่งจะไม่เอาแต่จับตาดูนางตลอดเวลา ทั้งยังหวังว่าไทเฮาจะเลิกส่งสตรีมาที่จวนสู้อ๋องเสียทีไหว้พระจันทร์เสร็จ อาหนานมองอาหารบนโต๊ะ เริ่มเรียกสาวใช้และองครักษ์ทั้งหลายเข้ามากินด้วยกัน ส่วนพวกเขาสามคนนั่งอยู่ในศาลาชมพระจันทร์ไปพลางกินไปพลาง หรูหลันยกขนมไหว้พระจันทร์ที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเข้ามา อาหนานมอง นี่เป็นการละเล่นพื้นบ้านในคืนวันชมพระจันทร์ที่เรียกว่าเสี่ยงทายจ้วงหยวนนั่นเอง วิธีเล่นคือหั่นขนมไหว้พระจันทร์เป็นสามชิ้น โดยมีขนาดใหญ่ กลาง เล็ก วางซ้อนกันไว้ ชิ้นใหญ่สุดวางไว้ด้านล่าง เป็นจ้วงหยวน ชิ้นขนาดกลางวางไว้ตรงกลาง เป็นปังเยียน ชิ้นเล็กอยู่บนสุด เป็นท่านฮวา จากนั้นสมาชิกในครอบครัวทอยเต๋า ใครได้แต้มมากที่สุดเป็นจ้วงหยวน กินชิ้นใหญ่สุด รองลงมาเป็นปังเยียน และท่านฮวาตามลำดับ เป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน หรูหลัน ขนมไหว้พระจันทร์พวกนี้มีรสอะไรบ้าง อาหนานถาม หรูหลันเม้มปากตอบว่า บ่าวก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ เป็นการเลือกสามรสชาติออกมาจากห้ารสที่มี หั่นแล้ววางเรียงกันเจ้าค่ะ มีแต่คนกินเท่านั้นถึงจะรู้ อ้อ อาหนานรู้สึกสนุก เรียกหรูช่วยหรูหลันเข้ามา ยังมีซาลาเปาน้อยของนางกับเจินด้วย นางหยิบลูกเต๋าขึ้นมา และส่งให้ฉู่ป้าหนิงก่อน ให้เขาทอยเป็นคนแรก ฉู่ป้าหนิงเห็นนางอยากเล่นสนุก จึงยิ้มและไม่ปฏิเสธ รอบแรก หรูชุยทอยได้แต้มสูงสุดเป็นจ้วงหยวน ได้ขนมไหว้พระจันทร์ชิ้นใหญ่ที่สุดเป็นรสเค็ม รอบที่สองซาลาเปาน้อยชูชูทอยได้แต้มสูงสุด ขนมไหว้พระจันทร์ชิ้นใหญ่สุดให้นางหยิบก่อน ชูชูหยิบขนมไหว้พระจันทร์ชิ้นหนึ่งในจาน จับจ้องดู แล้วค่อยแบ่งขนมออกมาส่วนหนึ่งให้เจินที่นั่งอยู่ข้างๆ เจินขมวดคิ้วอีกแล้ว ทุกคนเห็นเจินรับไป ด้วยสีหน้าลำบากใจ และหยิบใส่ปาก ไม่นานดวงหน้าเล็กก็ยับยู่เป็นซาลาเปา และคายออกมาทันที ซาลาเปาน้อยเอียงคอ ตัวเองแบ่งขนมออกมาอีกส่วน และยัดใส่ปากบ้าง จากนั้นดวงหน้าเล็กก็ยับยู่ไม่ต่างกัน ชูชูรสอะไรหรือ อาหนานถามนาง ซาลาเปาน้อยน้ำตาคลอ พูดอย่างน่าสงสาร ท่านแม่ เปรี้ยว ชูชูไม่เอา อาหนานเห็นเด็กสองคนน่าสงสารยิ่งนัก จึงรีบให้คนไปนำน้ำผึ้งหวานๆมาให้พวกเขา หลังจากกินของรสเปรี้ยวจัดเข้าไป และได้ดื่มน้ำผึ้งตาม เด็กทั้งสองคนต่างมีสีหน้าสุขใจ เล่นแบบนี้อยู่หลายครั้ง แม้แต่ชูป้าหนิงเอง ยังต้องกินขนมไหว้พระจันทร์รสขมไปชิ้นหนึ่ง ในที่สุดก็เลิกเล่น กินเสร็จก็ดึกแล้ว เด็กสองคนสับประงกด้วยความง่วงงุน อาหนานจึงให้คนพาพวกเขาไปพักผ่อน อาหนานรู้สึกอิ่มเล็กน้อย จึงไปเดินเล่นชมจันทร์ในสวนดอกไม้ แน่นอนว่าฉู่ป้าหนิงต้องตามไปด้วย แสงจันทร์เหมือนสายน้ำ เนื่องจากอยู่ห่างไกลจากเมือง ที่นี่จึงมีเพียงเสียงแมลง ในฤดูใบไม้ร่วง บรรเลงบทเพลงของแมลงที่มีท่วงทำนองเรียบง่าย อาหนานคล้องแขนฉู่ป้าหนิง ร่างกายท่อนบนพิงข้างกายเขา เดินช้าๆพร้อมเอ่ยว่า ท่านอ๋อง ที่นี่เงียบสงบดียิ่ง วันหน้าหากเรามีเวลา หาโอกาสมาพักที่นี่สักระยะทุกปี ดีหรือไม่ ถ้าเจ้าชอบก็อยู่ที่นี่เลยสิ ฉู่ป้าหนิงโอบไหล่นาง เอียงศีรษะเล็กน้อย ประทับจุมพิตอ่อนโยนบนหน้าผากนาง อาหนานอดยิ้มตาหยีไม่ได้ แต่รู้ว่าต่อให้นางชอบเพียงใด ก็ไม่อาจใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ นางดีใจ เพราะเขายอมเอาใจนางต่างหาก ดังนั้นเมื่อเขารักใคร่ทนุถนอมนางเช่นนี้ นางจึงไม่อยากทำตัวเป็นภาระของเขา ไม่ต้องหรอก เห็นท่านเดินทางไปมาระหว่างสองที่เช่นนี้ ข้าเองก็ปวดใจ รออากาศเริ่มเย็น เรากลับเมืองหลวงกันเถอะ ฉู่ป้าหนิงไม่ตอบ เพียงแต่ประคองหน้านาง และจูบนางอย่างลึกซึ้ง หลังจุมพิตสิ้นสุดลง อารมณ์ของทั้งสองก็ปั่นป่วนเล็กน้อย อาหนานซบอยู่บนอกเขา ลูบกล้ามเนื้อแขนที่ตึงแน่นของเขา รู้สึกสงสารเล็กน้อย จึงขยับไปกระซิบข้างหูเขาเบาๆว่า ท่านอ๋อง หมอหลวงบอกว่า ห้าเดือนครรภ์มั่นคงแล้ว ขอแค่เบาหน่อยก็ไม่เป็นไร ใครบางคนเชื้อเชิญขนาดนี้แล้ว ชายหนุ่มไม่ตอบสนองนาง ก็เสียเชิงชายไปหน่อย ดังนั้นฉู่ป้าหนิงจึงอุ้มนางขึ้นมา และเดินกลับห้องนอนของพวกเขา ราตรีสีดำเข้ม แสงจันทร์ประหนึ่งสายน้ำสาดไปทั่วพื้น อาศัยแสงจันทร์กระจ่างที่สาดส่องเข้ามาในห้อง อาหนานเห็นสีหน้าอดกลั้นของชายหนุ่ม อดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อบนใบหน้าให้เขา ตั้งแต่ตรวจพบว่านางตั้งครรภ์จนถึงตอนนี้เป็นเวลาสี่เดือนกว่าแล้ว เขาอดทนมาตลอด ก่อนหน้านี้เนื่องจากนางเกือบแท้งลูก ทำให้ร่างกายอ่อนแอ หลังจากนั้นนางก็แพ้ท้องแทบตาย เขายิ่งไม่กล้ามีความคิดอะไรแบบนั้น จวบจนมาอยู่ที่บ้านพักในชนบท ร่างกายนางจึงค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา ตอนนี้หมอหลวงมาตรวจชีพจรให้ทุกวัน ล้วนบอกว่านางบำรุงรักษาร่างกายจนแข็งแรงมาก ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เป็นหญิงตั้งครรภ์ที่แข็งแรงคนหนึ่ง ทว่าชูป้าหนิงยังตกใจกับอาการแพ้ท้องก่อนหน้านี้ของนางไม่หาย จึงไม่กล้าทำอะไร ทุกคืนได้แต่กอดนางนอนอย่างสงบเสงี่ยม ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ